โอเคครับ ผมขี้เกียจพูดเยอะแล้วมาสามพันห้าได้เท่าไหร่เข้ามามาเลยไอ้น้อง ขี้เกียจรอแล้วเราอ่าน skill card กันมันนานเกินพอแล้ว <coughs> แล้วผมไม่ได้อ่านแชทเลยว่ะแชทไหลยาวเกินครับมา เล่นเรียน เจ็ดจุดห้า ปีโอ้โหนานเกินนานเกิน ผมจะอยู่ถึง หกจุดห้า แล้วแบบไม่รู้เลยแต่ว่าน่าจะได้อยู่ยาวๆถ้าเกมมันทำถ้าเกมมันดวงดีให้เรา โอ้ย เฮ้ยห้าดาว เฮ้ยผมผมต้องตกใจป่าวะ เออเฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมผมผมสงสัยเฮ้ยเดี๋ยวนะ limit break มัน limit break มันจะออกเป็นสีอะไรให้ผมอะมันจะออกเป็นการ์ดเจ็ดดาวให้ผมบ้างหรือมันออกห้าดาวเหมือนเดิม เมื่อกี้ผมลุ้นนะจนผมรู้สึกสิเฮ้ย limit break มันสีอะไรวะ มันแต่ช่างเหอะเกลือครับเกลือ เปิดมามันเกลือเลยละ เฮ้ยขอสัก skill เออสวย ทองโอเคสอง skill ไอ้น้อง เอา limit break มาให้พี่สักใบดิเย้ สวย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 โอเค limit break ห้าดาวเหมือนเดิม มันดวงดีว่ะ เฮ้ยแต่ปกติเปิดใน stream เราไม่ค่อยดวงดีเท่าไหร่เลยนะ เป็นสีทองใช่ไหมโอเคมาขอสีทองให้ลุ้นอีกทีนึง เมื่อกี้เปิดมาโคตรลุ้นเลยขอลุ้นอีกทีได้ปะ ขอลุ้นอีกทีได้ปะ ขอลุ้นอีกทีนึงขอลุ้นอีกทีทีเดียวเลย เฮ้ยขอบใจ เฮ้ยมาสี่ดาวการันตี เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีแค่สี่ดาวการันตีเองเหรอวะเฮ้ยนี่นี่เราเฮ้ยมันมี detail บอกปะ drop rate โอ้มีแค่เนี้ยการันตีสี่ดาวเอามาเพื่อโอ้โห อุตส่าห์ตั้งใจอ่าน เฮ้ย ผิดหวังผิดหวังผิดหวัง เฮ้ยผมเผลอกดผมไม่ได้ลุ้นเลย โอ้ย โอ้ โอ้โอ้สี่ดาวการันตีเขาไม่มีสี่ดาวหมดเอ้ยห้าดาวมาหน่อยเฮ้ย ขอร้องขอร้อง limit break limit break เอา limit break มาให้ชื่นใจก่อน limit break เล่นได้ ผมจะลบเกมทิ้งละตึงๆเหลืออีกสี่ครั้งมา สี่ครั้งที่เหลือ ออกไม่ออก โอ้ย คืออะไรขนาดนี้มีแต่สี่ดาวห้าดาวอยู่ไหน เฮ้ยสี่ดาวไม่อยากได้แล้วเฮ้ยห้าดาวอยู่ไหน เฮ้ยมีใครได้มีใครดวงดีมั้งเนี่ยผมทะลุผมทะลุสองพันแล้วเนี่ย อีกสามครั้งเฮ้ยผมว่าผมต้องใช้ท่าไม้ตายว่ะ ลากค้างไว้ เอาละครับทุกคนอยู่ในความสงบครับนี่ท่าไม้ตายผมนะครับลากค้างไว้ให้มันหมุนไขลานด้านบนสักรอบสองรอบไป จงมาลูกรักลูกพ่อลูกรักคนใหม่ออกให้เป็นลูกรักคนใหม่เลยแทนที่มินาโตะไปเลย เฮ้ย สองพันเพชร limit กับสี่ดาวออก ห้าร้อย โอ้โหไม้ท่าไม้ตาย มันออกทุกตัวยกเว้นตัวที่เราต้องการว่ะ มีคนดวงดีแวร์แล้วเกลือ อย่ามาดูถูกไอ้น้อง skip มีนิวมั้งไหมโอ้โหไม่เห็นอะไรเลยวะ ออกให้ผมทุกใบ ยกเว้นของที่ผมต้องการมาเราสามครับผมไม่ลุ้นละช่างมันเถอะ ผมจะโชว์ให้ดูว่าแค่สอง skill มันก็เล่นได้ เออเอาเหอะออกมา เออเอามา ไอเกมกาก สุ่มไปสามพันห้า ขอขอขออนุญาตนะครับทุกคนรอแป๊บรอแป๊บ รอแป๊บ ขอไปเติมตังค์ก่อน ที่ฉันจะให้แก ไอ้นำโค เย้ เย้ ทุกปัญหามีทางออกคุณมีเงิน ไม่ ปัญหามีทางที่ออกลบทิ้งดิ ขอนะคือถ้าเกิดมันมีแค่ห้าดาวหลุดของ limit break มาผมจะหยุดสุ่มละ ทุกปัญหา มีทางออก ด้วยเงินครับผม